คนมาขู่อยู่ไหมนะครับคนมาขู่ โดนไปแล้วไง นะครับคนมาขู่ก็โดนไปแล้วไง นั่นแหละนะครับ อืม โดนไปแล้วนะครับคือคนเรานะ จะไปอ่า จะไปข่มขู่คนอื่นหรือยังไงก็แล้วแต่นะ เอฟ ซี นะ ก็ต้องดูว่าตัวเองเนี่ยเอาตัวให้รอดก่อนแอดบอกได้แล้วนะนะ ใช่ครับผมนะครับแอดบอกได้เลยว่า จะไปว่าคนอื่นเขานะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะให้ดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ย รักษาตัวเองให้ดีแค่นั้นเอง นะ แล้วก็อีกอย่างก็คือว่า ความดีนะมันคงอยู่ได้เสมอและคุ้มครองไปเกาะคุ้มครองป้องกันตัวเองนะครับอย่าไปพูดว่าตัวเองดีถ้าตัวเองดี มันจะไม่โดนหรอก นะ อ่าตัวเองดีจะไม่โดนหรอกแอดบอกได้แค่นี้นะครับถ้าไม่ดีเนี่ยแม้แต่พระเขาช่วยไม่ได้ พระเขาช่วยแต่คนดี เขาไม่ช่วยหรอกคนไม่ดีเขาก็ไม่ช่วย มารีสวัสดีครับผมนะ มันค่อยๆเป็นนะค่อยๆไปนะครับวาระถึงวาระก็ต้องถึงวงรอบอ่ะเอาง่ายๆถึงวงรอบก็จะวนมาถึงจนได้นะยังไงก็มา มาช้าแต่ว่ามาชัวร์ เอฟ ซี นะครับบอกได้เลยมาช้าแต่มาชัวร์แน่นอน เห็นไหม ชัดเจนไหม เอฟ ซี นะครับชัดเจนมาก เออค่อยๆโดนกันไปนะครับ ตอนนี้นะ <coughs> พูดง่ายๆว่า ใช่ครับผมเออนะ ก็ไปเที่ยวเสร็จแล้วแล้วไกลด้วยนะ เอฟ ซี นะเออ ดีนะเขาไม่ไปนู่นอ่ะยะลานู่นนะโอ้โห นะ เออถ้าไปยะลาเป็นไงโอ้โหนะแอดยังหยองเลยเอาพูดง่ายๆ เออยะลาน่ะแถวนู้นน่ะ นะ แล้วก็จะได้รู้นะครับเเดินทางนี่ไม่ใกล้นะ เอฟ ซี ไม่ใกล้นะ เออไกลไกล เพราะว่าแอด อ่าสายใต้นี่แอดขึ้นล่องขึ้นล่องประจำนะครับขึ้นล่องประจำ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับไกลมาก ไกลถึงไกลมาก ใช่ครับผมไม่รอดนะครับไม่ต้องพูดถึงเออ พระเขาไม่ได้ช่วยคนดี เอฟ ซี นะพระเขาช่วยคนคนดีนะครับไม่ได้ช่วยคนไม่ดีนะครับเออเขาไม่ช่วยหรอกคนไม่ดีนะนะครับ มันชัดเจนไหมล่ะ เอฟ ซี เห็นไหม เล่นงานคนอื่นเขานู่นนี่นั่นนะครับเออใส่ความคนนู้นคนนี้นะครับเออว่ากล่าวติเตียนคนนั้นคนนี้สุดท้ายตัวเองก็โดน นะ อ่าไม่รู้นะไม่รู้ว่าพูดถึงใครนะ <laughs> เออ นะอาจจะเป็นนิทานนะ เอฟ ซี ใช่ครับผมคุณนิถาแอดขึ้นล่องขึ้นล่องประจำนะครับสายนั้นนะครับแอดบอกได้เลยเอออย่าอย่าไปพูดแบบนั้นว่าน่ากลัวนะ <laughs> เอออย่าไปพูดแบบนั้นนะ เอออย่าไปพูดอย่าไปพูดนะครับเดี๋ยวเขาจะกลัวเอานะครับเออเดี๋ยวเขาจะกลัวเอาอย่าไปพูดนะว่าน่ากลัวแค่ไหนเพราะแอดไปประจำแอดรู้นะครับเออเดินสาย ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนี่ยบ่อยมากนะครับ เออสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็อยู่มาแล้วนะครับเออ ที่น่ากลัวที่สุดเราก็อยู่มาแล้ว มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างใน เอฟ ซี เรื่องพวกนี้นะมันได้เห็นหลายๆอย่างใช่ไหมเออแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่พอมาปัจจุบันเราเริ่มรู้แล้วนะครับ นะครับ อืมใช่ครับผมนะครับ ก็ให้ฟังกันไว้นะครับมันเป็นอุทาหรณ์นะครับนิทานเรื่องนี้เนาะเป็นอุทาหรณ์ว่า ทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วมันได้ชั่วอยู่แล้วนะครับทำไม่ดีก็สิ่งไม่ดีก็จะมาตอบสนองเขาเองนะเรื่องนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีสองร้อยกว่าท่านนะครับผม ถูกต้องนะครับคุณเกษมนะครับ เขาเราเนี่ยคือลักษณะนะมันมันไม่เหมือนช่างใหญ่ถูกไหม ไม่เหมือนไม่เหมือนช่างใหญ่เขาก็คือเขาเนี่ยถูกกระทำเขานี่โดนอ่ามีคนเอาเรื่องราวเนี่ยมาให้ เอาเรื่องราวมาให้เขาไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการทางนั้นนะครับมีแต่คนเอาเรื่องราวมาให้ แต่นี่เขาเนี่ยเป็นคนเริ่มของเขาเอง หลายๆเรื่องไม่ใช่แต่เรื่องพวกนี้นะมันมีเรื่องอื่นอีกที่รอคิวกันเข้ามานะ โดนสอยกันเป็นมะม่วงนะ ใช่ครับผมมันมีเรื่องอื่นที่จะเข้ามาอีกทยอยกันเข้ามานะครับไม่ใช่แต่เรื่องตรงนี้อย่างเดียวนะ เอฟ ซี นะอันเนี้ย อ่าเขาได้เขาได้ดำเนินการมานานแล้วมามันถึงไอ้วงรอบของเขาแล้วเขาเลยอ่าว่ากันไปตามวงรอบแต่เรื่องที่จะรอคิวนั้นเข้ามาอีกนะมี ไม่หยุดหย่อนหรอก แอดบอกได้เลยไม่หยุดหย่อนหรอก อะไรก็ช่วยไม่ได้แอดว่างอะ เงินเงินก็เสียเอาพูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะเงินเงินก็ต้องจองจ่าย นะสิเวลาก็เสีย พูดง่ายๆแอดบอกเลยนะว่าไม่ควรเลยเอาง่ายๆ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ เอฟ ซี นะ เออนะก็เป็นอย่างนั้นแหละนั่นแหละ ให้ทุกแก่ท่านนะครับทุกนั้นก็ถึงตัว นะ ความลับนั้นนะครับแอดได้กรรมนะแอดไม่เคยพูดกับใครนะ เอฟ ซี นะเรื่องความลับอะไรต่างๆเนี่ย แต่ ถ้าอย่ามาเล่นกับแอดอีกนะครับแอดจะเปิดนะแอดจะบอกไว้เลยแอดจะเปิดอีก อ่าแอดจะเปิดอีก แล้วคราวนี้ ศีลธรรมนะครับมันจะได้มองมองให้เห็นทุกคนจะได้รู้ความเป็นจริงสักทีหนึ่งนะครับว่าคนดีนั้นเป็นยังไงคนไม่ดีนั้นเป็นยังไงแอดบอกได้เลย อ่าใช่ครับผมต่อไปนะหนักๆทั้งนั้นแอดบอกพูดได้เลยคือแทบจะอยู่ อ่าอยู่ที่นี่ลำบากอ่ะ นะถ้าเผยแผ่ออกไปเนี่ยอยู่ลำบากแอดพูดได้เลย อย่านะครับเอออย่าเลยแอดกุมความลับไว้อยู่นะ เยอะนะ หนักๆทั้งนั้นไม่ต้องกลัว เอฟ ซี ใช่ครับหนักๆทั้งนั้นนะเรื่องของเขานี่หนักทั้งนั้นเลยไม่ใช่เบาเอาง่ายๆเออไม่ใช่เบา แต่ละเรื่องเข้ามานี่โอ้โหนะครับอันเนี้ยมันมันเป็นออเดิร์ฟอะ เอฟ ซี อันเนี้ยมันเป็นออเดิร์ฟนะครับเป็นเป็นแค่นะครับต่อไปก็จะหนักขึ้น ใช่ครับผมเป็นแถวแน่นอนนะครับ คือ พวกนี้นะบอกตรงคือ อ่า ในเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปสร้างวีรกรรมไว้เยอะแอดบอกได้เลยถ้าคนไม่ดีเขาก็จะไปสร้างแต่สิ่งไม่ดีเอาเก็บไว้เขาก็คิดว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่รู้เรื่องราวอะไรไงเขาจะไม่รู้ว่าเอ้ย กูไปทำตรงนู้นตรงนี้แล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้นะ บังเอิญนะครับ เอฟ ซี ฟ้ามีตา นะครับฟ้ามีตา แอดบอกได้เลยฟ้ามีตานะครับเราก็ไปเจอไปเจอเจอนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ นะ ขอบคุณมากนะครับผมนะครับ ใช่ครับผมเขาน่ะอยากจะเล่นงานคนนู้นคนนี้นะครับเพื่อความเพราะว่าอะไรเพราะความอิจฉาของเขานั่นแหละ นะความอิจฉาของเขาที่เขาเล่นแค่นั้นเอง แต่คราวนี้ว่า ถ้าเขาทำไปเนี่ยความอิจฉาเนี่ยเขาทำนู้นทำนี่แต่มันเป็นสิ่งที่ผิดทั้งนั้นเนี่ย เอฟ ซี นิสัยเขาก็เป็นอย่างนั้น เออถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็ไม่ทำหรอกเรื่องผิดศีลธรรม เอฟ ซี เอสบอกได้เลยเรื่องผิดศีลธรรม นะ ถ้าคนดีเขาไม่ทำ มันมันบ่งบอกนะครับหลังฉากเขาน่ะ ดูไม่ได้เลยแอดบอกได้เลย ไม่เคยคิดว่า ใครเขาจะไปคบอะเอาง่ายๆดีกว่า ใช่ครับผมนะครับ คิดดูสิ เอฟ ซี นะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราศึกษาไปศึกษามารวมไปรวมมาเนี่ยนะศึกษาไปศึกษามาเนี่ยเราคิดว่า มันเหมือนกันทุกอย่าง นะแต่ละคนแต่ละอะไรเนี่ยคล้ายๆกันโครงสร้างนะคล้ายกันมากนะ เออใช้ ใช้วัสดุเดียวกันทั้งนั้นเอาง่ายๆดีกว่า ใช่ครับอยากจะให้คนอื่นเขาล้มอยากจะคืออยากจะทำลายเขาอะแต่ผลสุดท้ายตัวเองก็ถูกทำลายไปเองด้วยอะไรผลผลกรรมไหม นะ เออผลกรรมไงเพราะว่าอยากจะทำร้ายคนอื่นอยากจะ อ่ะเป็นเอาเป็นผู้จะเป็นฝ่ายชนะอยากจะทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองชนะ จะได้กรรมทุกอย่างแต่ผลสุดท้ายตัวเองนั่นแหละ ที่จะโดนแอดบอกได้เลยตัวเองจะโดน คนเขามันไม่ดี เอฟ ซี เขาเป็นคนขี้อิจฉานะครับริษยาเลยละไม่ใช่อิจฉาธรรมดาเขามีริษยาด้วยริษยานี่เขาเขาลงมือกระทำนะถ้าอิจฉาเนี่ยคำว่าอิจฉาเนี่ยแค่อิจฉาเอ้ยอิจฉาคนนู้นว่าอิจฉาว่าคนนี้ถูกหวยนะอิจฉาตรงนี้มันก็แค่นั้นใช่ไหมแต่ริษยานี่เขาลงมือเลยนะ เอฟ ซี นี่เขาเรียกว่าคนริษยาคนริษยานี่เขาจะลงมือเลย อ่ะลงมือทำเลย อันนั้นแหละ เป็นคนริษยาจริงๆไม่ใช่อิจฉาธรรมดา นั่นแหละริษยา ใช่ครับกรรมนี่ริษยาเลยนะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำหลาย ทำหลายกรรมหลายวาระนะ ต่างกรรมต่างวาระเลยทำไปเรื่อยๆคือมันก็พอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้นไง เออพอกพูนขึ้นแล้วถามว่าไอ้คนที่เขาดำเนินการเขาก็ดำเนินการไปเรื่อยๆ อ่านะฝั่งเราก็ดำเนินการไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนกันเขาไม่ได้รู้หรอกว่าเพราะเขาไม่เคยโดนเนี่ย เขาไม่เคยโดนเขาคิดว่ามันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรหรอกแต่อย่าลืมว่า คุณคือใคร คุณก็คือมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเท่านั้นนะครับเออไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ มันขึ้นอยู่ในห้วงบาปกรรมของคุณนั่นแหละนะครับคุณทำไว้กับใครบ้าง ผลกระทบนะครับมันก็ได้รับแก่ตัวเอง เดือดร้อนนะครับมันเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับเสียเวลานะครับเสียเงินด้วย เสียชื่อเสียงอีกต่างหาก ใช่เขาอยู่ดีๆก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ย เขาอยากจะหากินในลักษณะว่า เขาอยากจะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเขาทำแบบนี้ นะเขาจะสบายใจเขาจะดีใจมากสังเกตเห็นไหมอย่างฝั่งเราที่โดนกันเนี่ยนะครับที่มีปัญหาล้มระเนระนาดเนี่ยสมมติเขาล้มกันเนี่ยเขาจะเข้าไปเยาะเย้ยเลยเมื่อเขาล้มกันเนี่ยเขาจะเข้าไปเยาะเย้ยเลย นะ เข้าไปเข้าไปเยาะเย้ยเลยเข้าไปดูถูกถากถางเยาะเย้ยนู่นนั่นหัวเราะเอิกอักเอิกอักดีใจ โอสะใจเขา สะใจจริงโว้ยนะเห็นไหมเขาจะพูดอย่างนี้เลย หัวเราะที่หลังมันอาจจะดังกว่าก็ได้ เรานะไม่ได้เคยไปเยาะเย้ยเขาหรอกเขาโดนมันก็เป็นผลกรรมของเขานะเป็นผลกรรมของเขาเขาโดนก็เป็นผลกรรมของเขาเราไม่เคยไปเยาะเย้ยเขานั่นคือการกระทำของเขาเอง เขาตายนะครับเขาตายด้วยน้ำมือของเขาเอง นะ ตายด้วยผล ผลการกระทำของเขาเองไม่มีใครเขาไปทำหรอก เขาเป็นคนทำเขาจึงได้รับผลการกระทำของเขาเอง ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งเขาเลยไม่มี เขาทำของเขาขึ้นมาเอง นะ เราพูดง่ายๆนะคุณเกษมนะครับพูดง่ายๆนะบอกง่ายๆว่าเราน่ะ ไม่เคยไปเริ่มก่อนเลย นะ ถ้าเขาไม่มาพูดถึงฝั่งเรานะเราก็ไม่เคยไปพูดถึงฝั่งเขาเลยนะ เอาบอกตรงนะ เราไม่เคยไปพูดถึงเลย ไม่เคยไปสนใจไม่เคยเขาจะทำอะไรก็เรื่องเขาก็ปล่อย เราไม่เคยสนใจเลย นะ แต่เขาก็มาแขวะมาแซะมาอะไรเหมือนเดิมไม่ไม่เคยออกจากตรงนี้ไปได้คือเขาเรียกว่าก้าวข้ามไม่พ้น นะแล้วตอนนี้ก็สะดุดขาตัวเองแล้วล้มนะครับเออก้าวไม่พ้นนะ ล้ม เสียทรงเอาพูดง่ายๆตอนนี้เสียทรงมาก เอาปีก่อนนะ เออเสียรูปทรงไปแล้วบอกได้เลย คนเราคนเราถ้า เขาทำดีถูกไหมล่ะเขาทำดีทำอยู่ในศีลธรรมนะครับเอ่อทำคุณงามความดีใครเขาจะไปทำอะไรล่ะไม่มีใครเขาไปทำเลยเลยไม่ข้องเกี่ยวทับท่าคิดว่าทำมาหากินก็ทำมาหากินไปไม่มีใครว่า